ครับสำหรับคนที่ใช้ Apple Watch แล้วก็มีตัว AirPods นะครับ ตัวนี้เป็น AirPods Gen 2 นะครับ หากเราต้องการเชื่อมต่อเวลาเราใช้ ฟังเพลงใน ตัว Apple Music หรือว่าแอปอื่นที่สามารถฟังเพลง ได้จากตัว Apple Watch นะครับ เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Bluetooth หรือว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้นะครับ โดยให้เราไปที่ ในส่วนของการตั้งค่านะครับสมมติว่าเราอยู่หน้าหลัก กดตัว Digital Crown นะครับ เพื่อที่จะ หาแอปตัวตั้งค่าหรือว่า Setting ตัวนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็มาดูในส่วนของ Bluetooth นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเจอในส่วนของอุปกรณ์ AirPods ของ Review ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เรายังไม่ เปิดนะครับ เราต้องเปิด นี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่ออยู่ ก็เรียบร้อยเราเวลาเราฟังเพลงเราก็สามารถจะ ฟังได้จากตัว AirPods ได้โดยตรงนะครับ ก็ถือว่าสะดวกและก็น่าใช้งานสำหรับคนที่ ต้องการใช้งานอุปกรณ์ สำหรับการฟังเพลงนะครับ ก็เชื่อมต่อไม่ยากนะครับ เหมือนกับการเชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธทั่วไปนะครับ เหมือนกับเราเชื่อมต่อ ในมือถือใน iPhone นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ เราเชื่อมต่อครั้งเดียวนะครับ ครั้ง ต่อไปเราก็ ไม่ต้อง เชื่อมต่อใหม่แล้วนะครับว่า ระบบจะใช้ตัว Apple ID แล้วก็จะจำในส่วนของอุปกรณ์ของเรา เวลาเราสลับเล่นอุปกรณ์อื่นก็สามารถที่จะใช้งาน ได้ทันทีนะครับ อย่างเช่นเราเปิด YouTube เล่นวิดีโอใน Macbook ใน iPad เวลาเรามา เปิด Apple Music ใน Apple Watch ระบบก็จะเชื่อมต่อกับตัวหูฟัง AirPods ให้เราอัตโนมัติครับ